นี่แหละครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบพันเอาเงินล้านนะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองฝ่ายแดงชัชชัย ดาบรันสารคามน้ำเงินเพชรสีทองเพชรสีทองนะครับส.ศักดิ์นรินทร์นะครับในสี่ไฟหลังของชัชชัยรายนี้ก็แพ้เพชรศิลานะครับแพ้สู้ศึกมาชนะชาละวันแล้วก็ครั้งหลังชนะเข็มเพชรวอแพรนันน้ำเงินเพชรสีทองชนะอีสานเหนือชนะสถานฟ้าชนะเพชรน้ำหนึ่งนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดชนะน็อกเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ในยกที่สี่นะครับในยกที่สี่ นี่เลยครับคู่เอกวันนี้
ครับมวยคู่นี้นะครับมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนี้ก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลาเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มระยะหลังของทั้งคู่นั้นก็ถือว่าสดเลยครับชัชชัยนั้นอาวุธหนักแรงนะครับเพชรสีทองนี่อาวุธมวยจุกจิกกลับมาในภาคนี้นี่ถือว่าไฉไลครับแล้วก็เป็นอดีตแชมป์มวยรอบเหมือนกันครับ
นี่แหละครับในรุ่นนี้นะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นี่นะครับ ในอดีตนี่ยอดมวยเลยอ่ะ สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับแล้วก็มีฉมวกเพชรห้าพลังนี่เจ็ด เจ็ดเส้นนะเจ็ด เจ็ดรุ่นเก้าเส้นนะครับแล้วก็ตามมาด้วยก้องธรณีในรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีทั้งแก่นศักดิ์สอเพลินจิตบุญหลายสอธนิกูลรุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทเจริญทองเกียรติบ้านช่องสมรักนะครับสมรัก แล้วก็โชคดีนี่ตามมาด้วยยอดเพชรเพชรดีอะคาเดมี่อย่างนี้พระรหัสโล่เงินครหาสนะครับหรือแม้กระทั่งพยักน้อยคล่องผจญนะครับ
ครับ อือหืออ่ะไหว้ครูเสร็จแล้วครับ คู่เอกของเรา
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการอารันนุชกลาง ให้คะแนนสามท่านธงชัยทองเสวกปรวัตรแขกสินธรและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับก็เอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปดนะครับจากกรรมการปรวัตรแขกสินธรธีรวุฒิศรีละครและสายยันเรือนเรืองครับ
อือหือนี่ครับมา เวลาแห่งความตื่นเต้นครับ ที่ทุกๆท่านรอคอยครับ คู่ชิงชนะเลิศ
แดงวันนี้หนุ่มมันก็ดีเอ
อ๋อ ครับอืม
อเซียนมวยโอ้โหเซียนมวยตอนนี้ไม่ต้องห่วงกระเป๋าหนักเออเข้าตัวไหนก็ไปตัวนั้นน่ะกระเป๋าหนักและอัธยาศัยน่ารักตลอดเออ
ครับ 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 อืม นี่ครับ วันนี้อ่ะดูประวัติคร่าวๆครับ ชัชชัย ดาบรันสารคามนะครับ ฝ่ายแดง นายกฤตยศ ภูนาคเกี้ยว ยี่สิบสอง ปี ดาวดังเมืองดอกบัวครับ เจ้าของฉายา มัจจุราชไร้เสียงครับ ดีกรีนี่ โอ้รองแชมเปี้ยนมวยรอบรอบ ใหญ่เหมือนกันเลยครับแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเขาจะมาคว้าแชมป์มวยรอบครับ เดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวต้องดูครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการครับท่านร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลครับ หรือว่าผู้กองรันสารคามอย่างที่พวกเราได้แจ้งครับ โปรแกรมใหญ่เดือนหน้า สิบเอ็ด เมษายนที่มหาสารคามครับ โดยท่านผู้กองลั่น แล้วก็มีทีมงานหนุ่มบางกะดีครับเมื่อกี้พี่หนุ่มบางกะดีก็ขึ้นไปถอดมงคลให้กับชัชชัยนะครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับ ค่ายใหญ่เบอร์ต้นของจังหวัดมหาสารคามของภาคอีสานเลยครับ นักชกในดวงใจนี่ครับยอดมวยครับยอดมวยเข่าขุนเข่าเมืองมหาชูเจริญดาบรันสารคามเจ็ดสิบครั้งชนะห้าสิบแล้วก็แพ้ยี่สิบครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์ครับนายวิชัยอุบลบานครับยี่สิบเอ็ดปี จากชัยภูมิดีกรีนี่เคยเป็นแชมป์มวยรอบใหญ่เช่นกันครับแชมป์มวยรอบ ซี พี เมจิเงินล้านหัวหน้าคณะครับคุณแมนเปลี่ยนขุนทศนะครับแล้วก็มีผู้จัดการกับผู้สนับสนุนก็คือคุณนรินทร์เทียมชัยบุญทวี ก็ตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.ศักดิ์นรินทร์ครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยอมตะตลอดกาลยอดมวยสองแบบครับพี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณเจ็ดสิบห้าครั้งชนะสี่สิบแปดแพ้ยี่สิบห้าแล้วก็เสมอสองครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้ถือว่าถูกคู่เร้าใจนะครับโดยเฉพาะมัจจุราชไร้เสียงนะครับ ผมเข้าไปสอบถามในห้องพักนี่ถามว่าจะเอาแชมป์ไหมวันนี้ถึงจะไร้เสียงแต่เขาพูดชัดเลยนะครับว่าวันนี้แชมป์อ่ะคิดดูนะครับคงจะมั่นอกมั่นใจมากครับ
อ้าวไฟแดงชัชชัยนะครับน้ำเงินเพชรสีทองเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสามารถ
ครับ
สามารถเนี่ย อดีตแชมป์โลกในรุ่นนี้นะ
ครับ
ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทไง
โอ้ครับ ครับ
ได้แชมป์ชนะลูเป้พินเตอร์
ครับ
แล้วก็ป้องกันได้ทีเดียวชนะฮวนคิดเมซ่าที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ไปเสียให้กับเจเฟเนตที่ออสเตรเลียในรุ่นนี้แหละหนึ่งร้อย้ยี่สิบสองปอนด์นะครับของสภามวยโลก
โอ ครับ
ดับเบิลยู บี ซี
โอ้โห นี่ครับแหมข้อมูลที่ทรงคุณค่าเลยครับ ต้องขอบพระคุณแหมคุณอาสมิงข่าวครับแหมนี่ครับแหมแฟนๆชื่นชอบเลยเอาตอนนี้ยกแรก อุ้ย มาย้ำฟันขา โอ้โห ชัชชัย มาวันนี้มาดูเลยครับ เขาบอกเขาจะมาเอาแชมป์แต่เดี๋ยวต้องดูครับพี่อาลี เพราะว่าเพชรสีทองดีกรีก็แชมป์มวยรอบรอบใหญ่เคยเป็นมาแล้วเหมือนกันครับ
มาดูว่าวันนี้จะมาดูเป็นพิเศษเลยนะครับชัชชัยเน้นฐานล่างด้วยแล้วก็หวดไปแรงๆหลายดอกหมัดซ้ายทิ่มตรงๆซ้ายกับขวาชิงกันออกนะครับจะไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับเพชรสีทองดูว่าความรวดเร็ววันนี้เอาดูแต่ว่ามีแข้งขวาสูงๆนี่คอยตวัดมาเหมือนกันครับ
นี่เลยครับแหมดูการมวยของแดงเนี่ยชัชชัยนะเหมือนใครรู้ไหม
ครับ
วันวิเศษแก่นนรสิงห์นะ
โอ้ครับ
อ่านี่แหละครับ
โอ้โห อ่ะ นี่ครับ มาอยู่ในช่วงหมดยกแรก มาพัก ทาง สามหมื่น บาทครับ โดย เจ เจ ปอซาวน่า เจ เจ ปอไก่ชน พร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนะครับ อ่ะ ก็ร่วมสนุกกันครับ ก็เพียงแจ้งว่าเป็นแฟนรายการ รายการมวยทาง ทู ฟอร์ ยู ครับ ที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นเนี่ยจะให้ส่วนลดนะครับ มิกเซอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ รวมสนุกกันครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ คุณจิ้นเจเจครับ และวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ โตโยต้าเคมอเตอร์ โดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดนะครับ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับ ศูนย์ สอง หก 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 สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เคมอเตอร์ ครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สองนะครับเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับชัชชัยมีเตะขาแล้วก็ต่อยหมัดเพชรสีทองดูครับอาวุธมวยนะจุกจิกเหลือเกินครับเป็นมวยที่ชกยากคนหนึ่งแล้วก็เร็วด้วยโอ้โห มีหมัดขวานี่คอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันแล้วก็แข้งขวาก็เร็วครับ
อ้าวแดงชัชชัยน้ำเงินเพชรสีทอง อ้าวเคลียร์มาเพชรสีทองนะครับอรัญนุชกลางผู้ห้าม ชัชชัยขยับมาซ้ายเอ้าขาไปก่อน ยังไม่แม่มวยซ้ายต้องเข้าใกล้ แต่ว่าซ้ายอย่าตกนะเอ้าขาหวดล่างไปทีหนึ่งชัชชัย เพชรสีทองเอ้าขวาสูงกาดไม่ตกเอ้าซ้ายสวยแต่ไม่เข้านะครับชัชชัยแดงน้ำเงินเพชรสีทองเอ้าแดงชัชชัยซ้ายขยับไปเรื่อยเอ้า แม่เพชรสีทองเอ้าแทงไป
โอ้โหนี่ครับแม่เน้นเจาะฐานล่างโอ้ยมีศอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมา โอ้โหต่อยกันแบบนี้ห้ายกแม่ครบหรือเปล่าครับโอ้โหดูครับ ขยับขยับเปิดเกมเลยครับชัชชัยแม่ปกติแกก็มวยบู๊มวยเดินทำเปิดเกมอยู่แล้วครับมาวันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งชิงชนะเลิศมวยรอบห้าดาวเงินล้านครับแม่บอกว่าวันนี้จะเอาแชมป์กลับไปฝากท่านผู้กองลันเลยครับชัชชัย
โอ้โหแต่ว่ามาถึงตอนนี้นี่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่แล้วครับโอ้โหโชว์ความแข็งแรงนะครับบิดนิดเดียวนี่เททิ้งไปเลยนะครับชัชชัยแล้วก็เดินเบียดออกแข้งได้สวยๆนะครับสายนี่แรงทุกดอกเหมือนกันทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับเบียดเข้าไปจะเน้นฐานล่างด้วยมาช้าไม่ได้นะครับเพชรสีทองนี่แข้งขวานี่โต้คืนทันควันเหมือนกันครับ
อ้าวมืออย่าตกนะอย่าอ้าวโอ้โห ถีบเท้าหลังนี่ กันยากมากเลยนึกถึงเชน้อยสอสิริพันธ์เลยนะครับ ถีบเท้าหลังนี่โคตรแกอ้าวขวาอีกแล้วโอ้หลวมไม่ได้นะแดงชัชชัยอ้าวเพชรสีทองแก สูงด้วยนะครับ เนี่ยด้วยดิแล้วก็ตีนตีนหลังแกอัตโนมัติเลยอ่ะอ้าวติดตลอดชัชชัยอ้าวซ้ายซ้ายนิดนึงปลายยกขยับขยับปลายยกสองแล้วนะครับเอาฐานล่างแม่ มาดูรู้สึกจะหลวมนะครับชัชชัยเพชรสีทองแก ตั้งไว้เลยปลายยกอีกนิดนึงนี่แหละครับชิงชนะเลิศนะครับ อ้าว ผู้ชนะก็รับเอ้าโอ้โครมเดียวเลย
เรสเตอรองแอนด์ฟู้ดเชนจำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกโอ้ยเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกรวมถึงเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมายกที่สามนะครับออกมาเดินเร็วเลยนะครับชัชชัยเบียดเข้าไปมีออกแข้งปล้ำไหนตีเข่าเพชรสีทองนี่คอยตั้งรับนะครับอาวุธมวยนี่จุกจิกมาดูตอนนี้เริ่มจะปล้ำได้เบียดได้โอ้โหแต่เพชรสีทองนี่อาศัยเหลี่ยมนะครับบิดกระตุกแทงโต้คืนสวยๆเหมือนกันครับ
อ้าวแดงชัชชัยน้ำเงินเพชรสีทองชิงชนะเลิศ นี่แหละครับเอาแม่โอ้โหตีนกระเชิงลุยแล้วนะครับชัชชัยอยู่นอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นรถราไม่ทันแล้วอ่ะเอาต้องบูแล้วยกนี้อรันนุกลางนะครับเป็นผู้ห้ามเอาแกะแยกก่อนยกที่สามนะครับผู้ชิงชนะเลิศมวยรอบหาดาวเงินล้านเอา ชัชชัยเอาแทงไปเพชรสีทองถีบไป ชัชชัยซ้ายสวยดอกนี้ซ้ายเอาติดติดเอาหุกขวามาซ้ายไปเอาขวามาเพชรสีทองออกเอา ต้องบี้ตลอดนะครับชัชชัยเอาแหมลูกเร็วนะครับอยู่กับเพชรสีทองชัชชัยได้ลูกหนักยังดูดีดูดีนะครับนายปล้ำเอายังตีไม่ชัดกรรมการแกะแยกก่อน
โอ้โหดูครับแม่กรรมการอลันมาบอกว่ากลางเวทีกลางเวทีชัชชัยไปเข้าไป เดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โหที่สำคัญผู้ชนะนี่เงินรางวัล สามแสน บาทจากห้าดาวครับธุรกิจห้าดาวและสำคัญเข็มขัดเกียรติยศด้วยครับเข็มขัดแชมป์มวยรอบห้าดาวเงินล้านอ้าวติดเข้าไปชัชชัยชัชชัย มาต้องลงทุนครับเราดูว่าลงทุนแล้วคุ้มค่าไหมครับพี่อาลี
โอ้โหโอ
โอ้ย้
ยโดนแข้งขวาไปเยอะเลยครับ
โอ้ โอ
โดนเข้าไป้ย้ำเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับจุกครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห นี่แหละครับตีนขวานะครับล้วนๆเลยนี่แหละครับเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับ ชนะน็อกชัชชัย ดาบรันสารคามในยกที่สามโอ้โห ตีนล้วนๆเลยนะครับไม่มีหมัดบังเลยอ่ะ โอ้โหดูนะครับโอ้โห the winner เลยทีเดียวโอ้โหสุดๆจริงๆนี่แหละครับ เพชรสีทองนะครับสอศักดิ์นรินทร์โอ้โหมาเพื่อแชมป์มาเพื่อเอาแชมป์นี่ทีมงานมาเชียร์เยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้โอ้โหแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยทีเดียวเดี๋ยวขอภาพช้ามาอีกรอบนึงเอามาดูนะครับลูกไหนนะครับถีบก่อนขวาเตะนี่แหละครับอ้าวยังถีบทีนึงก่อนเตะยัดไปหนึ่งดอกสองดอกโดนแขนนะครับสามดอกแม่ นี่นะครับโดนสะสมไปเรื่อยหนึ่งแทง อ้าวถีบไปทีนึงแทงดอกนี้นะครับเอาเตะอีกดอกหนึ่งนี่แหละครับลูกล่างนี่โดนสามโดนชุดใหญ่เลยอะเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โหชัชชัยโดนเข้าไปนี่เพชรสีทอง นี่แหละครับโอ้โหแกมาแบบเป็น เป็นยาตำราหลวงเลยว่างั้นเถอะ นี่แกก็เตะไปเรื่อยนะครับชัชชัยเข้าก็จริงนี่แกเตะบนเตะล่างแล้วก็เตะหน้าท้องเลยนะครับจุกแอดแอดไปเลยทีเดียว